โอ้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  เฮ้ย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  ตาลำไย มันถามมาผู้ใด
ต้องทำแบบนี้
ฮะ
ต้องทำแบบนี้
ก็แบบนี้ไง แบบนี้แหละที่ฉันจะทำอยู่
เนี่ย
ที่อยู่แบบนี้แหละ
เนี่ย เขาไปไหนแล้ววะ ไม่ไปนั่งรถเสียเวลา
อ๋อ รู้แล้วที่ไหนที่ที่ฉันมากับพ่อประจำนี่แหละ สระตะลุง อันนี้สวนตะลุงหมดเลย
นี่เขาปลูกอะไร
เขาปลูกทุกอย่างมีเงาะมีทุเรียนด้วย
เนี่ยทำรั้วนี่ก็ไม่มีช้างเข้าแล้วเห็นปะ มันมีไฟฟ้าด้วย
มีซอยนี้มีไฟฟ้าแล้วเนี่ยเราก็ขอต่อจากเขาอุ้ยน้ำลึกด้วยนี่มึง อู้แม่งด้วย วัดราชสิงขร วันนี้เราจะมางมปลางมหอยกันนะคะไม่รู้
อันนี้ที่ทางขาดตอนนั้นใช่ไหมที่เอาสามดอมาลงใช่ไหม
ใช่มั้ง เออใช่ นี่ทุกคน สะพานไม้โหยบรรยากาศดีเนาะ น้ำไหล ท่วมหัวแท้ๆแล้วพ่อ แต่เขามาตอนนั้นยังเกือบท่วมหัวเหรอ บรรยากาศดีไหมคะทุกคน ใช้โต๊ะ นี่อ้ออ้วนง่าย โตหน่อยใช่ปะ
เขาคงเก็บกันหมดแล้วมั้ง <laughs> มันโตไม่ทันคนเก็บเนอะแม่
เฮ้ยบ่มีเลย เฮ้ยมีอยู่เธอ
ไหนน้องโชว์หอยหน่อยดิ
อยากดูหอยหนูละคะนี่ไงหอยใหญ่ไหม ไม่บาดมือ เก็บ อุ้ยอยาก
พ่อหาหอยอะไรครับ
หอยจูบตัวเบ้อเร่อเลย
ไหนไหนพ่อขอดูใกล้ๆหน่อย
ฮ่าฮ่า
หาไม่เจอ
อืมหอยจูบ
ไหนพ่อ
หอยจูบตัวโตๆยังเพิ่งจะลง
ได้เยอะยังวะ อ๋อ
เพิ่งจะลงมาหา
เอาสักกี่ร้อยโลดีพ่อ
ก็เอาพอได้กินช่วงนี้มัน อดอยากลำบาก แล้วก็หากินตามธรรมชาติ หากินตาม คลองตามหนองเนี่ยพอได้กินไปวันก็เอาละ อืม วนอ้วนเลยเนี่ย เราดู บ้านนอกเนี่ยมันก็พอหาของกินได้ เห็นกรรมโอ้โห ก็แกง มันเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทาง ปี โอ้หัวจูบตัวเบลเลย เงนมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดินอีกที ยากสุนเช่นนี้จะรักพี่ได้ไหม พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โทพี่ไม่มีจะขาย จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา
เป็นไงพ่อได้เยอะไหม
ก็พอได้กินพอได้กินตอน เวลา
ไหนโชว์หอยหน่อยพ่อพ่อโชว์หอยหน่อย
นี่ตัวหอยจูบ ตัวตัวไว้
ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ
มาดูหอยหนู
หอยหนูดูเบื่อแล้วอ่ะ อยากดูหอยอื่นบ้างอ่ะ นู่นน่ะ เข้าลมสิ
พุ่นน่ะ แม่มึงดวง หอยหนู เต็มเลย
อืม
พี่น้ำก่อนเขาไปเก็บหอยอะไร
ทำอะไรจ๊ะ
เก็บหอย เลือกหอยค่ะ มีมีทั้งหอยจูบมีทั้งหอยโข่งมีทั้งหอยเชอรี่มีทั้งหอยปัง มีหลายหอย
แล้วหอยหนูอ่ะ
หอยหนูอยู่นี่